เดี๋ยวลองเปิดอีกทีนะครับผม ปิดวาล์วนะครับ อ่าตัวปั๊มตัดแล้วครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ ช่องช่างเนส DIY Channel นะครับผม ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทดลองในส่วนของปั๊มน้ำ DC สามร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับผมเป็นปั๊มน้ำ DC ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมคลิปที่แล้วก็ได้ทดลอง ดูดน้ำจากจากถังนะครับ ไปถังอีกใบหนึ่งนะครับ ว่าใช้เวลาไปกี่วินาทีนะครับ แล้วก็ ทดลองส่งน้ำในระยะไกลผ่านสายยางหนึ่งนิ้วนะครับ ยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับว่าปลายสายของสายยางนะครับผมได้น้ำแรงขนาดไหนนะครับผมก็ในคลิปครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเอาปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เอาไปติดตั้งกับชุดน้ำบ่อบาดาลข้างหลังผมนี่นะครับผมเพื่อที่ผมจะเอา น้ำตรงนี้นะครับ ไปใช้ในครัวเรือนก็อย่างที่บอกกับคลิป ข้างต้นนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมก็จะเอาปั๊มตัวนี้นะครับ เข้าไปเข้าไปติดตั้งกับระบบ ปั๊มน้ำเดิมเป็นที่เป็นไฟ เอ ซี อยู่แล้วนะครับผมผมก็จะเอาไป ติดตั้งควบคู่เลย ถ้าผมอยากใช้ปั๊มน้ำตัวไหน ผมก็แค่ปิดวาล์วแล้วเปิดวาล์วตัวนั้นนะครับผมโอเคนะครับ ไปดูกันเลย ลืมบอกไปนะครับ เวลาใช้กับปั๊มน้ำจุ่มแบบนี้นะครับ เมื่อท่านเอาไปใช้ ตามครัวเรือนระบบก็ต้องทำเป็นออโต้นะครับผม ก็หมายถึงว่าเวลาปิดน้ำก็ให้ปั๊มตัวนี้ตัดอัตโนมัติ เวลาเปิดน้ำก็ให้ปั๊มตัวนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องมี ฟุตวาล์วนะครับผมก็ต้อง นี่ครับผมก็ต้องไปซื้อฟุตวาล์วหนึ่งนิ้วนะครับ กับสวิตช์ pressure นะครับผม pressure switch นะครับผม แล้วก็ ทองเหลืองนะครับ เป็นน็อตทองเหลือง จากหนึ่ง หนึ่งทับสี่แปลงออกมาเป็นหนึ่งทับสองครับ เพื่อใช้ขันเข้ากับ ท่อ พี วี ซี หนึ่งทับสองนี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นฟุตวาล์วนะครับผม เป็นฟุตวาล์วเพื่อไม่ให้ น้ำจาก ท่อ พี วี ซี นะครับไหลกลับลงไปที่ ตัวปั๊มนะครับผม เพราะว่าปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแบบจุ่มนะครับผม ก็หาซื้อได้นะครับ ต้องมีนะครับผม ผมจะติดตั้งฟุตวาล์วตัวนี้นะครับ เข้ากับตรงนี้เลยนะครับผม ทางที่ดีนะครับ ก็ควรจะติดตั้งตัวฟุตวาล์วตัวนี้นะครับ ให้อยู่ด้านล่างใกล้ๆปั๊มน้ำจะดีกว่านะครับผม แต่แต่เนื้อของผมเนี่ย พอดีว่าท่อท่อตรงนี้นะครับ มันเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับผม แล้วผมถูกแปลงออกมาเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ ก็เลยต้องต้องเอามาไว้ข้างบนนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ เอาไปติดตั้งไว้ข้างล่างจะดีกว่านะครับผมเพื่อที่เวลา ปั๊มดูดน้ำนะครับจะได้ดูด น้ำแค่แป๊บเดียวก็จะถึงน้ำที่มารออยู่ข้างบนนะครับผม จะได้ลดการสูญเสียพลังงานของปั๊มน้ำนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับเวลาติดตั้งฟุตวาล์วนะครับผมตัวฟุตวาล์วจะมีลูกศรอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยครับลูกศรชี้ขึ้นนะครับผมก็หมายความว่าให้เอาลูกศรเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนนะครับ น้ำจะได้ดันขึ้นนะครับผมเนี่ยครับดูจากข้างในนี่ก็ได้ครับผมเนี่ยถ้ากดได้ก็หมายความว่าน้ำน้ำจะไปได้นะครับผมถ้าใส่กลับแบบนี้น้ำดูดไม่ขึ้นนะครับผมเพราะมันเพราะมันถูกดันไว้นะครับเพราะมันจะน้ำจะไปทางเดียวนะครับผม ก็ต้องเอาให้ให้ที่กดได้นะครับอยู่ข้างล่างนะครับผมหรือตามลูกศรนี่ครับชี้ขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ถ้าถ้าทางนี้มันกดไม่ได้นะครับผม น้ำจะไหลไหลผ่านไม่ได้นะครับ สำหรับสายไฟนะครับผม ผมจะเลือกใช้เป็นสายไฟ วี เอ เอฟ นะครับผมขนาด สองจุดห้า นะครับผม ที่จริงถ้าจะให้ดีนะครับผมควรจะใช้เป็นสายฝอยนะครับผมสายที่เป็นฝอยสาย V วี ซี ที นะครับผม จะดีมากนะครับผมเพราะว่าเขาจะเขาออกแบบมาสำหรับใช้ DC นะครับผมตรงนี้เป็นสาย ทองแดงนะครับแกนเดียวก็ มันก็ใช้ได้นะครับแต่มันแต่มันไม่ค่อยค่อยจะ ไม่ค่อยจะดีนะครับผมมันใช้ผิดประเภทนิดหน่อยนะครับผมแต่ผมหาซื้อไม่ได้นะครับผมก็เลยจะเอาตัวเนี้ยใช้ไปก่อนนะครับผมเผื่อวันหน้าถ้าหาซื้อได้ผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับการต่อสายไฟก็ ง่ายๆครับผมจากตัวปั๊มมาก็จะมีบวกลบใช่ไหมครับ นี่นะครับผม นี่อันนี้จากตัวปั๊มนะครับผมก็จะมีอันนี้ลบอันนี้บวกนะครับผม สายตัวนี้ก็มาจากชุดครอบคลุมโซล่าเซลล์นะครับผมก็มีลบมีบวกเหมือนกันนะครับผม เนี่ยก็เอาฝั่งบวกนะครับ มาวนเข้าตัวสวิตช์ pressure นะครับผม แล้วก็จากเอ่อ pressure switch นะครับ ก็วนกลับมาเข้าที่ขั้วบวกของปั๊มนะครับผม แล้วก็ขั้วลบก็เอามา จ้ำเข้าหากันกับตัวที่มาจากชุดควบคุมได้เลยนะครับ นะครับผม ต่อแบบอนุกรมนะครับผม อนุกรม pressure เข้ากับตัวปั๊มนะครับ สำหรับการเดินท่อก็ผมก็ทำง่ายๆแบบนี้นะครับผม เนี่ยอันนี้ก็ปั๊มจากปั๊ม DC ผมก็เอามาเอามาผ่าน pressure switch นะครับ มาผ่าน อ่าวาล์วนะครับผม วาล์วเปิดปิด ก็ส่งน้ำออกไป สู่ข้างในบ้านนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นปั๊มเดิมครับ ถ้าตอนนี้นี่ผมใช้ปั๊ม DC อยู่ ถ้าวันไหนเกิด แบตเตอรี่ผมหมดหรือ ชุดโซลาร์เซลล์ผมของผมเนี่ยเกิดปัญหาผมก็จะปิดวาล์วตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปไปเปิดวาล์วตัวที่เป็น ไฟบ้านไว้แบบนี้นะครับผม เนี่ย ก็จะใช้ปั๊มน้ำตัวเดิมได้นะครับผม ถ้าผมไม่ต้องการแล้วผมก็ปิด ปิดวาล์วตัวนี้แล้วก็มาเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ น้ำก็จะไหล ไหลจากท่อนะครับผม แล้วก็ เข้าไปสู่ในบ้านนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการรันปั๊มนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็จะใช้แคมมิเตอร์นะครับ จับกระแส ของปั๊มนะครับ ว่าปั๊มตัวนี้กินกระแสที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับ มาลองดู กระแสช่วงสตาร์ท ดูนะครับว่า กินไปเท่าไหร่นะครับผม ช่วงที่ ปั๊มน้ำสตาร์ทนะครับ ผมผมเปิดก๊อกน้ำแล้วครับ เดี๋ยวรอปั๊มทำงานแป๊บนะครับ เอา กินกระแสอยู่ที่ แปดจุดสามศูนย์ แอมป์นะครับผม ตอนสตาร์ทนะครับ จากนั้นก็จะลดลงมาเหลือ เจ็ด แอมป์ เจ็ดจุดสอง สองห้า นะครับ ก็จะลดลงไป หนึ่ง แอมป์นะครับผม แอมป์ หนึ่ง แอมป์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูปริมาณน้ำที่ได้นะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ก็ท่อหนึ่งนิ้วนะครับนี่ ท่อสายยางหนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาดัดแปลงอย่างผมแล้วเจอปัญหาแบบว่า เวลา ท่านปิดวาล์วแล้วนะครับ แต่ตัวปั๊มไม่ตัดนะครับผม หรือ ปั๊มน้ำตัดแต่เวลาเปิดก๊อกน้ำแล้ว ตัวปั๊มไม่ยอมทำงานนะครับผม มันจะมีสกรูอยู่ข้างบนตัวเอ่อสวิตช์ pressure นะครับเนี่ย เนี่ยผม เป็น ไขควงแบนนะครับเนี่ยหมุน หมุนย้อนกับหมุนเข้านะครับ ให้ทุกคนลองตั้งตั้งดูนะครับผม สมมุตินะครับว่าตัวปั๊มเนี่ย ไม่ยอมตัดนะครับ เปิดน้ำไปแล้วปิดปิดวาล์วละ แต่ตัวปั๊มไม่ยอมตัดก็หมายความว่าตัวสปริงข้างในนะครับผมมันมันแข็งนะครับ แล้วก็แรงดันน้ำมันไม่สามารถจะดันสปริงนี้ขึ้นไปได้นะครับผม เราก็สามารถตั้งตัวสกรูข้างข้างบนตัว pressure switch เนี่ยครับได้ ก็หมุนให้สปริงอ่อนลงนะครับ มันก็จะตัดไวขึ้นนะครับผม อ่า เปิดวาล์วแล้วครับผม อ่า ตอนนี้ตัวปั๊มทำงานแล้วครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะปิดวาล์วน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้ปิดวาล์วน้ำละ ตอนนี้ตัวตัวปั๊มยังทำงานอยู่นะครับผม อ่า ตัดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดอีกทีนะครับผม ตอนนี้ตัวปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ นี่ นี่คือน้ำที่เหลือ ที่มันค้างอยู่ใน ตัวท่อนะครับผม นี่ ตอนนี้ทำงานแล้วครับปั๊ม นี่ ปิดวาล์วนะครับ อ่า ตัวปั๊มตัดแล้วครับผม ก็การเดินสายผมก็จะเดินจากตัวปั๊มนู่นนะครับผม ก็เดินเลาะตามหลังคานี่แหละครับผม ทำง่ายๆนะครับ นี่ครับผม เดินเลาะออกมา ผมก็จะเอามาเข้ากับตัวคัทเอาท์นี่เลยนี่นี่ นี่ต่อเข้าข้างล่างคัทเอาท์เลยนี่ เดี๋ยวมาลองดู การกินโวลต์ของ ตัวแบตกันนะครับผม ตอนนี้ตัวปั๊มยังไม่ได้ทำงานนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มกว่าๆเก็บเก็บ เก็บเก็บจะสองทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟจากแบตเตอรี่มีอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิด ปั๊มน้ำดูนะครับว่า โวลต์จะตกลงไปเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ตัวปั๊มยังไม่ทำงานนะครับผม เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ เพราะว่าท่อมันส่งไกลนะครับผม ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง นี่ตัวปั๊มทำงานแล้วครับ สังเกตว่าน้ำออกแรงมากนะครับผม นี่นะครับ น้ำที่ได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าโวลต์จะตกลงไปเท่าไหร่นะครับผม โวลต์ตกลงไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับผม จากตอนแรกอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับผม ก็ตกลงไปแค่ นิดหน่อยนะครับผม ไม่เยอะก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการทดสอบ ตัวปั๊มน้ำ DC ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์นะครับผม ก็ทำตั้งแต่ทดลองการดูดน้ำจากถังอีกใบไปถังอีกใบนะครับผม แล้วก็ เอาตัวปั๊มนะครับ ไปติดตั้งกับชุดบาดาล ก็ถือว่าได้น้ำได้โอเคเลยนะครับนี่ สำหรับใครนะครับที่กำลังศึกษานะครับ หรือกำลังหาซื้อปั๊มน้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มหอยโข่งปั๊มจุ่มนะครับ ปั๊ม DC หรือปั๊ม เอ ซี ก็แล้วแต่นะครับผม ก็ ทำคลิปครั้งนี้ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ แก่ท่านที่กำลัง หาซื้อนะครับผมจะได้เอาไปพิจารณานะครับ ก็ เป็นปั๊มราคาหลักร้อยนะครับ ก็ได้น้ำปริมาณนี้ผมก็ว่าคุ้มค่านะครับผมคุ้มค่าละ ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook หรือ YouTube ไม่ว่าจะเป็นทักมาสอบถามใน ไลน์ หรือ Facebook นะครับผม ผมก็ยินดีตอบนะครับผม สำหรับ ตัวปั๊มตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างข้างใต้คลิปนะครับ ก็ไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบผลงานช่างเนสนะครับผม ผมก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ ให้ผมนะครับมีกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนได้ดูครั้งต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ